มันสำปะหลังนะครับเป็นพืชที่มีความทนทานต่อสภาพแห้งแล้งได้ดี แล้วก็สามารถปลูกได้ในดินที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันนี้การซื้อขายหัวมันสำปะหลังนั้นก็ไม่ใช่ชั่งขายตามน้ำหนักอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่ยังคำนึงถึงปริมาณแป้งที่มีในหัวด้วย ยิ่งมีแป้งมาก ราคาก็ยิ่งดีตามไปนะครับ วันนี้เราจะตามคุณนรวัฒน์ไปชมมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ที่หัวใหญ่ด้วย แล้วก็มีปริมาณแป้งสูงด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะรู้จักกับมันสำปะหลังเป็นอย่างดีนะครับสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมปลูกในบ้านเราก็คือพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 นะครับซึ่งเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ แต่ในวันนี้ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นเพราะว่าเราคิดค้นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานั่นก็คือมันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบง 60 ครับสำหรับผู้ที่ทำการค้นคว้าวิจัยนั่นก็คืออาจารย์วิจารณ์วิชุกิจนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่ก็คืออาจารย์วิจารณ์วิชุกิจนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรนะครับก่อนอื่นต้องถามอาจารย์วิจารณ์ละครับว่าความเป็นมาของมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่นี้ห้วยบง 60 เป็นมายังไงครับอาจารย์ครับ
ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับผม
พันธุ์ห้วยบง60เนี่ย
ครับ
ก่อนนี้เราใช้เป็นชื่อยาวหน่อยเป็นชื่อสายพันธุ์นะครับตอนที่เราคัดเลือกมา
อ๋อ ครับผม ครับ
อย่างเช่นเราใช้ว่าเป็น พันธุ์206 หรือว่าพันธุ์เกษตรศาสตร์60นะครับ
ครับ อ๋อฮะฮะ
แต่ว่า ช่วงหลังเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าไอ้พันธุ์นี้เนี่ยมันเกิดจากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับ
ครับ อืม
มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย
อ๋อครับผม
เมื่อเราได้ทำการปรับปรุงจนได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เลยมีความคิดว่าควรจะขอพระราชทานจาก
ครับ อืม
พระเทพนะครับ
ครับผม
ขอใช้เป็นชื่อพันธุ์ห้วยบง60นะครับ
ครับผม นั่นคือที่มาของชื่อ
ครับ
มันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบง 60 นะครับ
ครับ ครับ
ครับผมแล้วการทำงานวิจัยด้านตรงนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องคงจะต้องผ่านขั้นตอนมาพอสมควรผมต้องถามอนุญาตถามไปถึงต้นตอของสายพันธุ์แล้วครับว่า
ครับ ครับ ครับ
งานวิจัยตรงนี้อาจารย์คิดค้นมายังไงครับถึงออกมาเป็นมันสำปะหลังพันธุ์นี้ได้ครับ
ครับ พันธุ์ห้วยบง60นี่เราใช้เวลาทั้งหมด10ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2534ตอนนั้นก็เริ่มผสมนะครับแล้วก็หลังจากที่มีการผสมเราก็มีการคัดเลือกมาตลอดนะครับจนกระทั่งถึงปี
อืม เหรอฮะ ครับผม อืม ครับ
2544
อ๋อฮะฮะ
นะฮะจนรู้แน่ว่าพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ ให้ผลผลิตค่อนข้างสูงให้เปอร์เซ็นต์แป้งหรือว่าเชื้อแป้งในหัวค่อนข้างสูง
ครับผม ครับ อืมครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับพันธุ์เกษตรศาสตร์50แล้วเนี่ย
ครับผม
เราก็ ก็อย่างที่ว่าคือ10 ปีนะฮะกว่าจะได้นะครับ
ฮะ 10 ปี ครับผมครับแล้วต้องถามว่าทำไมถึงจะต้องเป็นชื่อห้วยบง60นี่แหละครับเป็นมายังไงถึงต้องเป็นห้วยบง60ครับอาจารย์
ชื่อห้วยบง60เนี่ยห้วยบงเนี่ยเป็นชื่อตำบล
ครับ ครับผม
ที่ตั้งของ ศูนย์วิจัยและพัฒนามันสำปะหลัง
อ๋อครับ
ซึ่งศูนย์วิจัยนี้เนี่ย เป็นของมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์ที่เราทำการคัดเลือกไอ้พันธุ์ห้วยบงเนี่ยนะครับ
อืม ครับผม
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยเคยเสด็จไปประทับแรมที่ศูนย์วิจัยและพัฒนามันสำปะหลังนี้ด้วยที่ตำบลห้วยบงนะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
อำเภอด่านขุนทด
ครับ
ส่วน60เนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลขที่ครบรอบ60ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์ 2546พันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานร่วมระหว่าง
อ๋อครับผม ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย
ครับ อืม ครับผม
ทางมูลนิธิก็ช่วยสนับสนุนทางด้านงบประมาณวิจัยเนี่ยในช่วง
ครับ อืม
3-4 ปีหลังนี่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรครับ
ครับ ครับผมครับอาจารย์เห็นด้านหน้านี้ก็คือลักษณะของท่อนพันธุ์
ครับ
ของมันสำปะหลังห้วยบง60นะครับดูต้นอวบสมบูรณ์ดีเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับต้องถามแล้วครับว่าลักษณะเด่นของพันธุ์ห้วยบง60นี้เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ลักษณะเด่นของพันธุ์ห้วยบง60เนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับพันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับ
ครับ ครับผม
ที่ไปเปรียบเทียบกับพันธุ์เกษตรศาสตร์50ก็เนื่องจากว่าพันธุ์เกษตรศาสตร์50เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้เราปลูกมากที่สุดนะครับถือว่าเป็นพันธุ์ดีที่ปลูกมากที่สุดคือถึง
ครับ ครับ
60% ของพื้นที่7 ล้านไร่นะครับ
พื้นที่เพาะปลูกโอ้โหครับผม
ก็ถือว่าเป็นที่นิยม
ครับเกินครึ่งไป
ครับเกินครึ่งแล้วก็พันธุ์ใหม่นี่เราไปเปรียบเทียบกันเนี่ยปรากฏว่า
นะ ครับ ครับ
พันธุ์ห้วยบง60เนี่ยให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์
อ๋อ
เกษตรศาสตร์50นะครับ
แล้วครับ
ประมาณสัก300ถึง400กิโลกรัม
อืม
ยกตัวอย่าง ที่ทำการทดลองกันมา 30การทดลองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
พันธุ์เกษตรศาสตร์50ได้5ตัน4เฉลี่ยทั้งต้นฝนปลายฝนนะครับ
ครับ ครับอ๋อครับผม
พันธุ์ห้วยบง60นี่จะได้5ตัน7นะครับ
ครับ โอ้โหนะฮะ
ส่วนเปอร์เซ็นต์แป้งในหัวเนี่ย
ครับ
พันธุ์ห้วยบง60นี่จะได้ 25.4% ส่วนพันธุ์เกษตรศาสตร์50นี่จะได้ประมาณสัก 25% แล้วนอกจากนี้แล้วพันธุ์ห้วยบง60เนี่ย
ครับ อืมครับ
ยังมีคุณสมบัติของแป้งก็ดีด้วยก็คือว่าความหนืดนี่ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
ความหนืดสูงเนี่ย ใช้ ไปทำอุตสาหกรรมต่างๆได้เยอะแยะนะครับ
ครับ
ความงอกก็ดีนะครับความต้านทานโรคใบจุดซึ่งถือว่าเป็นโรคทั่ว
ฮะ ที่พบเห็นทั่วไปครับผม
ปกติของมันสำปะหลังนะครับก็ถือว่าต้านทานปานกลางคล้ายๆกับพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50นะครับก็หลายๆประการเหล่านี้นี่เราถือว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างดีพันธุ์หนึ่งนะครับ
ครับ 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 ครับผมถ้าสมมุติว่าเราได้มันสำปะหลังพันธุ์ดีนะครับห้วยบง60ไปแล้วเนี่ยถ้าท่านเกษตรกรนำไปปลูกเขาจะมีวิธีการปลูกอย่างไรดีครับถึงจะมีผลผลิตที่ดีตามมาครับ
ใช้ต้นที่ดีหน่อยนะครับคัดเลือกต้นหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชถึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้งถ้าปลูกทิ้งเนี่ยถึงพันธุ์ดียังไงก็ผลผลิตไม่สูง
ครับ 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 ฮะ ยังไงก็ ครับผมนั่นคือประเด็นนะครับทีนี้ต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า10จังหวัด
ครับ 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 ครับ
นะฮะตรงนั้นไม่ทราบว่าในพื้นที่ทุกภาคของประเทศไหมครับอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสำปะหลังที่เป็นพันธุ์ดีในบ้านเราปัจจุบันนี้เรามีอยู่หลายพันธุ์นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์50พันธุ์ระยอง72พันธุ์ระยอง5พันธุ์ระยอง 90พันธุ์พวกนี้เนี่ย
ครับ อืมครับ
ชอบดินแตกต่างกันนะฮะแต่ละพื้นที่นี่มันจะตอบสนองไม่เหมือนกัน
อืมครับ ครับผม
อย่างกรณีของพันธุ์ห้วยบง60เนี่ย
ครับ
ถือว่า ถ้าเป็นดินค่อนข้างทรายหน่อยนี่มักจะชอบ
ครับ ครับผม
นะครับมักจะชอบแต่จะยังไงก็ตามเนี่ยดินที่ค่อนข้างเป็นดินเหนียวร่วนเนี่ยก็ปลูกได้คือก็ได้ผลดีเหมือนกันที่เราทดสอบมาส่วนใหญ่จะเป็นเขตที่ปลูกมันสำปะหลังอย่างเช่น
ครับ อ๋อฮะ ครับ อยู่แล้วอ๋อครับ
ชลบุรีระยองจันทบุรี
ครับ ครับ ครับ
ปราจีนบุรี
ครับ
สระแก้ว
ครับ
นะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือก็อย่างเช่น เราขึ้นไปที่นครราชสีมาในเราทดสอบ
อืม
2-3 พื้นที่อย่างเช่นอำเภอคอนบุรีอำเภอด่านขุนทดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
บุรีรัมย์
อืมครับ
นะครับขอนแก่น
ฮะ
3-4 จังหวัดนะครับ
ก็ถือว่าไปถึงแหล่งที่มีการปลูกเลยจริงๆนะครับ
ครับ เป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมันสำปะหลังอยู่แล้ว
แล้วก็ผลที่ได้มาก็คือเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงณพื้นที่นั้น
ครับ
นะครับผลใหญ่ขึ้นสภาพดินเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ได้ผลสดใหญ่ขึ้นนะครับผมก็คือมีผลดีด้วยแล้วนี้ถ้าพูดถึงปริมาณของแป้งนี่ก็ให้ค่อนข้างจะดีกว่ามีความหนืดสูงกว่า
ครับ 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 ครับคุณสมบัติของแป้งครับ
นะครับผม อืมครับผม
ครับความหนืดสูง
ตอนนี้ก็ถือว่าพันธุ์ห้วยบง60นี่ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่น่าสนใจในขณะนี้เลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับ ผมคิดว่าน่าสนใจนะสำหรับเราเองเป็นนักวิชาการเนี่ยคิดว่าเป็นพันธุ์ที่น่าสนใจ
นะครับผม ครับผม อืม
ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ทางเลือกนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้พันธุ์ดีมันมีอยู่เยอะนะครับอย่างเกษตรศาสตร์ 50ก็ดีระยอง 5ก็ดี
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ระยอง72ก็ดีนะครับระยอง90ก็ดี
ครับ ครับ
ทีนี้แต่ละพันธุ์มันก็จะตอบสนองแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน
ครับใช่
ไอ้ห้วยบง60เพิ่งออกมาใหม่ก็อาจจะเป็นพันธุ์ดีอีกพันธุ์หนึ่งที่เกษตรกรสามารถเลือก
ฮะ ครับ อืม
นำไปปลูกในพื้นที่ตนเองแต่ว่าที่ต้องขอเน้นก็คือว่าเกษตรกรต้องทดลองด้วยตัวเองด้วยนะครับว่าดีหรือไม่นะครับ
ครับผม ฮะ ครับ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดต้องเอาใจใส่กับเขาด้วยนะครับ
ครับต้องเอาใจใส่ครับ
การปลูกพืชการทำเกษตรกรรมทุกอย่างนะครับผม
ครับครับ
ทราบว่ากว่าจะมาตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องมีคณะร่วมทำงานมาด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับผม
ผมต้องขออนุญาต เอ่ยนามนะครับเพราะว่ามีหลายท่านที่ร่วมเพราะคงไม่ใช่ผมคนเดียวกว่าจะได้พันสักพันหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
มีดร.เจริญศักดิ์โรจนฤทธิพิเชษฐ์อาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาโครงการและก็ให้คำแนะนำดีๆหลายประการ
ครับ ครับ ครับผม
มีอาจารย์ปิยวุฒิภูลสงวนซึ่งอาจารย์ถึงแก่กรรมก็เพราะไปทดสอบพันธุ์นี้เหมือนกันนะครับ
ครับ โอ้ <laughs> ครับผม
แล้วก็มี อาจารย์จำลองเจียมจนันจาอาจารย์ดร.เอสสโลบลนะครับ
ครับ อืมครับผม
มีคุณประภาสช่างเหล็กก็จากสถาบันวิกฤตนะครับ
ครับ ครับ
มีอาจารย์ปิยะกิติพาดากุลก็อยู่ที่ภาควิชาพืชไร่นาดร.กานรงค์ศรีรอด
อืม ครับ ครับ
มีคุณเกื้อกูล
ครับ
นะครับมีหลายๆท่านครับที่ช่วยกันมาจน
ครับผม อืม
ได้พันธุ์ดีครับ
ประสบ ความสำเร็จเป็นพันธุ์ห้วยบง60 นะครับครับ
ครับ ครับ
โอ้กว่าที่จะมาเป็นตรงนี้ได้ก็คณะทำงานหลายท่านด้วยกันนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วนอกจากคณะทำงานที่เป็นบุคคลแล้วมีหน่วยงานไหนช่วยสนับสนุนอาจารย์บ้างไหมครับ
ครับผมขออนุญาตบอกหลายๆหน่วยงานนะครับเพราะว่ากว่าจะสำเร็จนี่ก็
ครับผม ฮะ
อย่างเช่นมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็มีสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อครับ
ซึ่งก็ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่เราผสมพันธุ์นะครับ
อ๋อครับ ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจถือว่าให้เงินวิจัยมาตั้งแต่เบื้องต้นกันมานะครับ
ครับผม ครับก็จนสำเร็จมาเป็นห้วยบง60นี้นะครับผม
ครับ ครับ
ครับอาจารย์วิจารณ์ครับถ้าสมมุติท่านเกษตรกรนะครับสนใจในมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ห้วยบง60นี้ไม่ทราบจะติดต่ออาจารย์วิจารณ์ยังไงดีครับ
ก็ขอความกรุณาว่าให้โทรมาที่ภาควิชาพืชไร่นานะครับเบอร์โทรก็
ครับ อ๋อครับผม
02 579 3130 หรือว่า
ครับ ครับ
02 579 4371
ครับผมก็สะดวกติดต่อเข้ามาได้ในวันและเวลาราชการนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็อาจารย์ยินดีนะครับที่จะแนะนำให้ว่ามันสำปะหลังปลูกยังไงถึงจะดีนะครับแล้วก็ห้วยบง60นี้ ปลูกแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับท่านเกษตรกรหรือท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานวิจัยดีๆนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่นำออกสู่สังคมนะครับผมแล้วก็ส่งเสริมการ
ครับ
ทำเกษตรกรรมของบ้านเรานะครับสำหรับวันนี้ครับช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยหมดเวลาลงแล้วครับอาจารย์ผมต้องขอบคุณมากที่ให้ความรู้แล้วก็แนะนำนะครับมันสำปะหลังพันธุ์ดีๆอย่างนี้ผมว่าอาจารย์คงจะพัฒนาขึ้นไปอีก
ครับ
นะครับให้แป้งมากขึ้นไปอีกนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องขอบคุณอาจารย์วิจารณ์มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง